สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะผมกับตอนสุดท้ายนะครับนะกับรวยเหนือดวงนะครับพระปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะครับเช้าวันนี้นะครับก็นะครับเป็นตอนสุดท้ายนะครับนะทั้งหมดนะวันนี้จะมาเปิดให้พี่ยี่สิบรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวนี้เราลุยกันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ จะส่งฟรีทุกรายการนะพี่นะนะฮะจะส่งฟรีทุกรายการนะครับสามารถโทรมาได้ครับหรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรนะครับ รับประกันนะฮะการันตีพระแท้ให้นะครับนะนี่ฮะเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่หนึ่งกันเลยนะฮะ รายการหนึ่งนะฮะขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรตะกรุดทองแดงครับรายการที่หนึ่งเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบเอ็ดครับนะองค์นี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยบาทราคาเดิมครับพี่นะครับ ไปดูกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สองเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรตะกรุดปอกลูกปืนครับเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบสามฮะ นี่ฮะรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เนื้อศิลาแรงโรยแบงค์เสกนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบสามนะครับนะรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยนะพี่นะรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่ครับขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะสาวหลงนะครับนะณมหารวยครับเลขค้นเบอร์ยี่สิบสามครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทราคาเดิมพี่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบสามนะครับรายการที่สี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ รายการยี่สิบห้าเนื้อจุ่มรักครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามครับโอ้ยจุ่มรักคลาสสิกนะ องค์นี้คลาสสิกครับพี่นะเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกครับเนื้อใบลานกำไรเงินแท้ครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยครับกำไรเงินแท้องค์นี้เลขแปดขอสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดครับโอ้รายการนี้เนื้อจ้าเงินโรยแบงค์เสกขวัญถุงนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่ฮะเอาไปครับพี่ชายนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ จับคู่สามร้อยได้เลยนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดครับรายการนี้เนื้อสายลุ้งโรยเบนเสกขวัญถุงเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้านะครับรายการนี้รายการที่แปดร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยได้เลยครับ มาลุ้นกันต่อนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับรายการนี้เนื้อว่านหัวใจราหูนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับจับคู่สามร้อยได้เลยนะพี่นะรายการที่เก้า ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมาเนื้อหัวใจราหูนะครับตะกรุดสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับรายการที่สิบนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เนื้อชั้นหมากพุทธคุณครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบห้าครับรายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยบาทได้เลยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สองเปิดมาเป็นเนื้อผงธูปตะกรุดสามกษัตริย์ครับเลขคุณเบอร์หมายเลขสามศูนย์เนี่ยรายการนี้สองร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สิบสอง ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาเนื้อใบลานณมหารวยตะกรุดสามดอกครับเลขคนเบอร์หมายเลขสองรองแม่ทัพครับรายการที่สิบสามครับรายการนี้สองร้อยสี่สิบบาทครับรายการที่นะครับสิบสามนะพี่นะต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปจีวรสายสิญจน์เลขคนเบอร์หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ครับสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าโอ้โหรายการนี้เนื้อชั้นหมากนาคปกเนี่ย ดูมวลสารครับพี่แน่นๆเลยนะนี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบแปดครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เลขสามสิบแปดนะครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้นะครับ นะฮะองค์นี้แบ่งปันให้ครับนี่เอาไปสองร้อยพอพี่สวยๆเลยรายการนี้นะครับรายการที่สิบห้าต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบหกครับ รายการที่หกเนื้อสายลุงตะกรุดสามกษัตริย์ครับเลขคนเบอร์หมายเลขหกศูนย์ครับ รายการนี้ครับรายการที่สิบหกนะครับสองร้อยบาทครับพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้ครับเนื้อจ้านเงินไม้มงคลครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์สิบหกครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนี่ครับสำหรับรายการนี้รายการที่ นะครับสิบเจ็ดครับต่อมาครับลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดเปิดมาครับเนื้อว่านเสาหลงกำไรเงินแท้ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบห้าครับ นี่ฮะรายการที่สวยครับสองร้อยยี่สิบบาทราคาเดิมครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงตะกรุดปอกลูกปืนครับเลขคนเบอร์หมายเลขห้าสิบสองครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับตรงนี้นะครับจับคู่สามร้อยได้นะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับนะรายการที่ ไอ้สองรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบนะฮะ รายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาครับเนื้อใบลานนะครับฝังนานาคราชครับ เลขผลเบอร์องค์นี้ครับหมายเลขหกสิบเก้าครับสามร้อยบาทเหมือนเดิมครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดครับรายการสุดท้ายท้ายสุดครับ รายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายท้ายสุดนะครับขออนุญาตเปิดให้พี่ได้รับชมฮะ รายการยี่สิบเอ็ดเนื้อหัวใจลูกหูตะกรุดปอกลูกปืนเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดครับ รายการนี้จัดไปพี่ชายนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยบาทได้เลยนะพี่นะนะฮะสำหรับนี้ครับมีแบบปันพี่ยี่สิบเอ็ดรายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ